อร่อยตบโต๊ะวันนี้เราจะพามากินร้านขึ้นชื่อของเมืองตาคลีกาลจากับร้านซ้อเกี้ยข้าวมันไก่ ร้านนี้เขามีทั้งข้าวมันไก่ ข้าวหมูกรอบ และข้าวหมูแดง บอกเลยว่าอร่อยทุกเมนู ไก่นุ่ม ชุ่มฉ่ำ เนื้อแน่น หมูกรอบก็กรอบนอกนุ่มใน รสชาติกลมกล่อม จนต้องต่อจานสองกันเลยครับ และที่นี่ยังมีก๋วยเตี๋ยวให้บริการอีกด้วย บอกเลย ร้านนี้ที่เด็ดจริงๆ ว่าแล้วเราก็ไปชิมกันให้มันรู้เรื่องเลยครับคุณผู้ชม
ช่วงอร่อยตบโต๊ะครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านซ้อเกี้ย
ครับ
ข้าวมันไก่โอ้โหนี่ครับอยู่ตาคลีเลยนะตลาดตาคลี
เจอเจ้าของร้านเลยนะฮะเจ้าของร้านแล้วก็ใช้ชื่อร้านเป็นตัวเองด้วยก็คือ
ซ้อเกี้ย ครับ
ค่ะ
ซ้อเกี้ยซ้อเกี้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อยู่มากี่ปี
28 ปีค่ะ
28 ปีเท่านั้นเองไม่นานเท่าไหร่
อะไรนะครับ โอ้โห เปิดมาแล้ว 28 ปีเนี่ย ถือว่ายืนยันความอร่อยอย่างยาวนานเลยล่ะครับพี่หนม แค่นี้เจ๊แกก็ขายหมดทุกวันแล้วล่ะครับพี่
โอ้โหถือว่ายาวนานนะ
อืม
สำหรับร้านอาหาร 28 ปีเนี่ยถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้มาจนถึงวันนี้
ครับ
ซ้อเกี้ยครับเล่าให้ฟังหน่อยเริ่มต้นเลยเนี่ยเราเริ่มจากเมนูอะไรก่อนฮะ
เมนูข้าวมันไก่กับข้าวหน้าเป็ดค่ะ
ตอนหลังทำไมถึงได้มีเมนูอื่นมาฮะ
ก็มันมีไข้หวัดนกอ่ะเลยก็เพิ่มค่ะ
ช่วงนั้นถ้าใครจำได้ไข้หวัดนก
ค่ะ
รุนแรงมาก
ค่ะ
นะทั่วเอเชียก็เลยไก่ไม่ขาย
ค่ะ เปลี่ยน ขายก็ด้วยค่ะ
และ
ขายไม่ค่อยได้คนไม่ค่อยกินกลัว
ขายด้วยแต่ขายน้อยค่ะ
อ๋อกลัว
ก็เลยเพิ่ม
เพิ่มหมูกรอบหมูแดงค่ะ
หมูกรอบหมูแดงเลยตามมา
ค่ะ
ซ้อเกี้ยครับไก่เรามีความพิเศษยังไงฮะ
ก็ไก่นุ่มค่ะ
ไก่นุ่มนะฮะ
ค่ะข้าวมันก็อร่อย
ใช้ไก่อะไรอะซอ
ข้าวมันก็อร่อย
ก็ไก่พันเนื้อละค่ะ
เรามีส่งออนไลน์ไหมฮะที่ตาคี
ไม่ค่ะไม่
ไม่ออนไลน์เลยเหรอ
ออนไลน์แล้วก็ไม่อะไร
มาซื้อเอง
โอ้ยเดี๋ยวนี้ต้องออนไลน์นะ
ค่ะมาซื้อเองค่ะ เขามีแต่ของร้านเราขายดีอยู่แล้วเราไม่ต้องออนไลน์
นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ <laughs> ขายดีอยู่แล้ว อะไร
ได้ยินไหม
ขนาดนั้นเลยเหรอปกตินี่ตบทีเดียวเองนะ
<laughs> เป็นไงล่ะครับพี่หนม พี่แท่งนี่การันตีความอร่อยด้วยการตบโต๊ะไปหลายทีถ้วยน้ำจิ้มนี่จะกระเด็นอยู่แล้วครับพี่แท่งจ๋าออนไลน์ไม่ต้องขายดีอยู่แล้วจ้าปัดถ่อ
โตปะต้องหั่นแล้ว
อุ้ยของซ้อเกี้ยนี่หลายทีเลยเดี๋ยวผมขอตามไปด้วย หนึ่งซองข้าวมัน คุณผู้ชมฮะ
น้ำจิ้มให้ถึง
ถึงฮะ โอ้โหอร่อยจริงนุ่มมาก คุณผู้ชม น้ำซุป
น้ำซุปมะนาวดองที่เนี่ย
เป็นซุปมะนาวดอง
ค่ะมะนาวดองที่นี่
เป็นซุปมะนาวดองทุกคนครับแต่
ค่ะ
เอา
ชื่นใจ
โหได้กินข้าวมันไก่แบบนี้นะท่านผู้ชมเราก็พาท่านผู้ชมไปอาหารไทยหลากหลายเมนูมาเยอะนะซีฟู้ดบ้างอะไรบ้างวันนี้เรามาแบบสไตล์แบบ
อืม
จานเดียวง่ายๆจานเดียวง่ายๆ
โห วิถีชีวิตคนไทยเลยอร่อยมากโอ้
นะฮะ เป็ดนะครับ
จ้ะ
ไปเป็ดมั่ง
เป็นเมนูที่ผมชอบมากเป็ดพะโล้
เป็ดนี่กินกับ ข้าวสวยใช่ไหม
จ้ะข้าวสวยก็ได้ข้าวสวยก็ได้ข้าวมันก็ได้ค่ะ
กินกับข้าวสวยนะ แล้วนี่คือน้ำจิ้มเป็ด
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวใส่อันนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เอาไปอีกที
อร่อยเนาะ
ภัตตาคารเลยอร่อยมากท่านผู้ชมเป็นเป็ดที่แบบ โอ้ พะโล้ได้ดีมาก น้ำไปไหนหมดอ่ะอ๋อ
นี่ไงมาแล้วค่ะ
โหซีนแห้งราดหมดเลย มันต้
<laughs> เอาหมด
องแบบ มันต้องลดน้ำนิดนึงอย่างนี้อร่อย
โหอร่อยมาก อร่อยจริง
ถึงว่านะขายมา28 ปีไม่ต้องออนไลน์มากินที่ร้าน
ค่ะ มากินที่ร้านอย่างเดียวไม่ต้องออนไลน์
นะมาทานที่ร้านอร่อยร้อนๆนะครับสั่ง
ค่ะ ค่ะ
ผมอยู่กรุงเทพมาถ่ายวัดผมซื้อกลับไปยังได้ไหมยังอร่อยอยู่ไหม
ยังอร่อยอยู่เหมือนเดิม
2-3 ชั่วโมงนะกรุงเทพ
แป๊บเดียว
ได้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 
แป๊บเดียวนะ
แต่อย่ากินข้ามวันหรือไง
ไม่เอาไปแช่ตู้เย็นได้
หรือแช่ตู้เย็นแล้วก็มาอุ่น
ใช่ใช่ไปแช่ตู้เย็นเราเวฟได้แล้วก็เอา
ได้นะ
ท่านผู้ชมอร่อยมากเป็ดคุณภาพดีท่านผู้ชม
น้ำพะโล้ไป เอาน้ำพะโล้ไปแล้วก็เราก็ไปราดค่ะ
น้ำพะโล้ไป
โถโถ ไม่ต้องกังวลเลยครับพี่หนุ่มพี่แท่งแค่ 2-3 ชั่วโมงเหลือๆครับพี่ซื้อจากตาคลีพอถึงกรุงเทพนะเปิดกินอร่อยเป๊ะเหมือนเดิมละจ้า
ทำเองด้วยไม่มีสูตรมาจากไหนไม่ได้ต่อมาจากพ่อจากแม่ด้วยนะ
เนาะ
ไม่มีค่ะ
ซอ
คิดกับ
ทำ
ตอนนั้น
ลูกชายสองคนช่วยกันทำ
ก็ ค่ะลูกชายลูกสะใภ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะสูตรแบบว่าเราเคยทานแบบที่ไหนอะไรเงี้ยเราก็มาปรับปรุงเอา
คิดค้นเอง เราก็มาลองผิด
อ๋อ
จ้าจ้าใช่ค่ะ
ลองถูกนะพี่แท่ง ต้มแบบนี้ใส่แบบนี้ข้าวมันแบบนี้เนี่ยมัน
ใช่ใช่ ใช่ใช่
นี่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับร้าน
เละไปนุ่มไป
เปิดตี 5:30ถึงบ่ายโมงครึ่ง
ถึงบ่ายโมงครึ่งแล้วไก่นี่กี่ตัว
หมดละ
ไก่ก็10 กว่าตัว
10 กว่าตัวหมดเกลี้ยง
ค่ะ
โอ้โห
โอ้ท่านผู้ชมนะในตลาดตาคลีนะมาชิมได้เลย
สุดยอด
นะจอดรถหลังร้านปั๊บเดินเข้ามาได้เลย
ได้เลยค่ะ
นะฮะซ้อเกี้ยนะครับ
เข้าได้สองที่ข้างหน้าข้างหลังเข้าได้
เข้าได้ทั้งข้างหน้าข้างหลังแต่ข้างหน้าจะจอดรถยากนิดนึงเพราะว่ามีร้านค้า
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะหลายร้าน
ค่ะค่ะ
ก็ต้องแบ่งกัน
ตลาดนะสีเทพหนึ่ง
ครับ
อร่อย
ไม่เหมือนใครนะหมูแดงที่นี่ปกติเราจะน้ำจิ้มดำๆเป็นซีอิ๊วนะ
ค่ะค่ะ อ่าใช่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 ค่ะ
ครับที่นี่จะใช้พริกน้ำปลา
ค่ะไม่เค็มไม่เค็มลอง
หมูแดงตาคีไม่เหมือนใครครับท่านผู้ชมฮะ
จ้า แล้วใส่จะออกเค็มหน่อยเปรี้ยว
หวานเค็มอยู่แล้วหวานเค็มอยู่แล้ว
เปรี้ยวหวานหวานๆนะ
หมูแดงนุ่มมาก
น้ำหมูแดงเยอะหน่อยลูกเอามา
นุ่มหมูแดงนุ่มมาก
อ้าวพี่แทงนี่ใจร้อนทนไม่ไหวครับ ต้องไปช่วยตักน้ำหมูแดงเลยล่ะครับพี่ ใจเย็นๆครับเดี๋ยวน้องเขาก็เอามาให้แล้วล่ะจ้าใจร้อนจริงๆเลยป่าเนี่ย
คนกรุงเทพกินหวาน ซ้อคนกรุงเทพกินหวาน ต้องราดน้ำเยิ้มๆเลย โอ้อร่อยคลาสสิกแล้วข้าวนุ่มอ่ะ
เอาใหม่ได้เอา
พี่แท่งกินหมดแล้วเหรอโอ้โหตาย
<laughs> เผลอแป๊บเดียวพี่แทงแอบเอาข้าวพี่หนุ่มไปกินเรียบร้อยครับหรือว่านี่คือที่มาของคำว่าผีข้าวหมูแดงครับเนี่ยอิ้วเผลอแป๊บเดียวข้าวหายเฉย
รัฐบาลใหม่เจ๊อยากได้อะไรบอกเลย
ก็ให้เศรษฐกิจดีขึ้นไง
เศรษฐกิจเนาะปากท้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ
สามเมนูนี้อร่อยมากนะครับนะฮะข้าวหมูแดงข้าวมันไก่แล้วก็ข้าวหน้าเป็ด
หมูกรอบด้วย
ครับ
หมูกรอบไม่เหมือนใครพี่แท่งแป้งเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่เหมือนใคร
โอ้น่ากินมาก
มาแล้วท่านผู้ชมเป็ดหมูแดง
หน้าตาดีหน้าตาดี
หน้าตาดี
แล้วร้านนี้น่ารักมากนะครับเอาอะไร mix กันก็ได้ บะหมี่เป็ดครับนี่ทุกคน ร้อนร้อนอุ่นๆล่องคอดูเส้นบะหมี่
ผู้ชม
โอ้โหเป็นไง
เส้น
โซบะเมืองไทย
สุดยอดไปวัดจันเสนนะครับไหว้พระก็แวะมาที่นี่ได้
อร่อย
ได้ค่ะ
นะ บารมีหลวงพ่อโอดวันนี้ได้กิน ของอร่อย
อีกอย่างหนึ่งนะที่อร่อยทุกคนโอเลี้ยง
เครื่องดื่มก็อร่อย
ร้านนี้ต้องสั่งโอเลี้ยงเลยนะโอเลี้ยงโอเลี้ยงเลยนะครับแต่ผมติดใจโอเลี้ยงโอเลี้ยงอร่อยมาก
ชื่นใจเลยโอเลี้ยงเอาละครับซ้อเกี้ยครับหยุดทุกวันเสาร์นะฮะ
อยู่ทุกวันเสาร์ค่ะ
ทุกวันเสาร์นะท่านผู้ชมทุกวันเสาร์ร้านนี้จะหยุดเดี๋ยวให้ซ้อเกี้ยนะครับเชิญชวน FC รายการหนุ่มแท่งอารามทัวร์มาทานข้าวมันไก่ที่ร้านเราหน่อยครับ
ถ้าเกิดมาตะกี้ขอให้มาทาน
ครับ
ข้าวมันไก่ข้าวหน้าเป็ดข้าวหมูแดงหมูกรอบร้านซ้อเกี้ยข้าวมันไก่ค่ะ
ครับ
อ้าวเรียนเชิญนะครับบอกเลยว่าอร่อยอย่างนี้ต้อง ตบโต๊ะให้เลย
โอ้โห วันนี้ได้มากินร้านซ้อเกี้ยข้าวมันไก่เมืองตาคลีร้านข้าวมันไก่ในตำนานของที่นี่บอกเลยว่าไก่นุ่มเป็ดแน่นหมูกรอบทำถึงดีๆไปหมดเลยล่ะครับพูดมาสักขนาดนี้ใครมาตาคลีถ้าไม่มากินร้านซ้อเกี้ยเสียดายแย่เลยล่ะครับผม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ